กราบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ คนเก่าคนเดิมคนสวยคนน่ารักนะคะทุกคน <laughs> ทรงผม <laughs> เออมาในมุกนี้อีกแล้ว วันนี้นะคะ น้องตุ๊กจะพาทุกคนนะคะ มาดู สิบเอ็ด อำเภอนะคะ ที่เจริญกว่าจังหวัด น้องตุ๊กเชื่อว่าคนลาวหลาย ๆ ท่านเลยที่ยังไม่รู้ แล้วก็ยังมีคนไทยหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ที่ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่น้องเองก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าเฮ้ย อำเภอมันก็คือแบบรองมาจากจังหวัดใช่ไหมคะ รองมาจากจังหวัดแล้วมันจะใหญ่กว่าจังหวัดได้ไง แล้วมันจะเจริญกว่าจังหวัดได้ไง คือน้องตุ๊กเคยทำ อี พี ที่แล้วนะคะ แต่ว่านานแล้วแหละนะคะ นานแล้วแหละ ตอนนั้นมีคนติดตามแค่ สองหมื่น เองนะคะทุกคนเคยทำคลิป reaction ว่า จังหวัดที่ใหญ่เอออำเภอที่ใหญ่กว่าจังหวัดนะคะ ซึ่ง ตอนนั้นน้องเตงก็แบบตะลึงไปแล้ว แล้วครั้งนี้ก็คือแบบว่า อันนี้คือเจริญ อันนี้เป็น สิบเอ็ด อำเภอที่เจริญกว่าจังหวัดนะคะ ทุกคน มาฟังมาดูกันว่าจะมีอำเภออะไรบ้างนะคะ แต่ก็ขอบอกเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ฟังก่อนนะคะ เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายๆท่านเลยที่ถามน้องตุ๊กเข้ามาว่า น้องตุ๊กตาระหว่างอ่าน้องตุ๊กช่วยแปลคำว่าเมืองแขวงกับจังหวัดอำเภอให้พี่ฟังหน่อย ซึ่งพี่ไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวน้องตุ๊กจะแปลให้ฟังนะคะ แต่ก็เข้าใจว่าในตอนนี้อ่ะทุกคนคือทางสปปลาวนะคะ ทุกคนคือทำ YouTube กันเยอะมากนะคะ แล้วก็ ทำ YouTube กันเยอะมาก แล้วก็ มีคนไทยส่วนมากนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่เป็นคนไทยที่กดติดตามนะคะ และน้องตัวเองทำ YouTube มาได้ประมาณปีนี้เข้าปีที่สามแล้วนะคะ ถ้ารวมกับช่องเก่านะคะ เพราะว่าช่องเก่าอ่ะ คือตอนนั้นโดนแฮ็กไปแล้วตอนนี้คือได้กลับมาแล้วนะคะ ก็ลงทั้งช่องเก่าและช่องใหม่นะคะ ก็ <laughs> ดิ้นรนนะคะ ดิ้นรน ดิ้นรน เพราะว่าใกล้จะเข้ามหาลัยแล้ว คือแบบดิ้นรนหาเงินเก็บตังค์ก่อน <laughs> เก็บตังค์ก่อนนะคะ เพราะว่าใกล้จะเข้ามหาลัยแล้ว เพราะว่าต้องเตรียม หลายๆอย่างนะคะ โอ้ย เดี๋ยวขอบอกก่อนว่าเข้ามหาลัยนี่ตัวเองก็แบบ ได้เตรียม เพราะว่ามันแบบเราต้องเตรียมที่นอนไปเองนะคะว่าเพราะว่าวันนั้นน้องตุ๊กได้ถามพี่น้อยนะคะ ต้องเตรียมที่นอนแล้วคือทุกอย่างคือเราเตรียมไปเองนะคะทุกคนนั่นแหละ และเดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ทุกคนฟังก่อนว่าระหว่างคำว่าแขวงที่ลาวอ่ะถ้าเปรียบเทียบเป็นที่ไทยนะคืออะไรนะคะ เดี๋ยวพูดให้ทุกคนฟังนะคะ เดี๋ยวขอไปตัดไปที่ประเทศลาวก่อนนะคะ ประเทศลาวนะคะจะมีอ่า แขวงเมืองนะคะ บ้านนะคะ ทุกคนจะมีแค่สามอย่างนี้นะคะ ทุกคนมีมีอ่าบ้าน อย่างเช่นบ้านตุ๊กอยู่ บ้านโพนม่วงนะคะ เมืองล้องซาน แขวงไซสมบูรณ์นะคะ นี่ แล้วถ้าแบบมาอยู่ที่ไทยอย่างเงี้ยทุกคน น้องตุ๊กอ่า อยู่ที่ จังหวัดปทุมนะคะ แล้วก็อยู่อำเภอจุดๆๆนะคะแล้วก็อยู่ ตำบลจุดๆๆแล้วก็อยู่บ้าน คือที่ลาวจะแบบว่าไม่มีตำบลนะคะที่ลาวถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือ จังหวัดก็คือแขวงนะคะจังหวัดจังหวัดก็คือแขวง ส่วนอำเภอก็คือเมืองนะคะส่วนบ้านไทยก็บ้านเราก็เหมือนกันนะคะแต่ว่าเราจะไม่มีตำบลนะคะแค่นั้นเองค่ะทุกคนจะไม่มีตำบลแต่ขอบอกเลยนะว่ามาอยู่เมืองไทยนะคะอยากจะบอกว่าต้องตุ๊กสับสนกับเส้นทางมากเพราะว่าอะไร เพราะว่าประเทศไทยนะคะเขาจะมีซอกซอยเยอะมากๆนะคะคือแบบ จริงๆแล้วน้องตุ๊กคิดว่าซอยแค่นี้มันก็สับสนแล้วนะแต่ไทยก็ยังไม่หยุดสร้างเพื่อเพื่อความสะดวกสบายของประชาชนนั่นเองค่ะทุกคน อันนี้ไม่ได้จะอวยอะไรแต่อย่างใดแต่พูดในสิ่งที่เป็นจริงแล้วก็ที่น้องตุ๊กเคยเห็นในสิ่งที่เป็นจริงที่ผ่านมาจนตอนนี้คือเห็นว่า เขาประเทศไทยสร้างถนนหนทางอย่างแบบตลอดเลยนะคะ สร้างถนนหนทางอย่างตลอดเลยสิ พูดง่ายๆเลยเส้นทางในบ้านน้องตุ๊กเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเป็นเมืองไทยเหมือนสี่สิบปีที่แล้วนะคะของประเทศไทย แต่ว่าตอนนี้ประเทศไทยพัฒนาไปไกลมากนะคะทั้งถนนหนทางและการสร้างทุกอย่างขึ้นมานะคะก็จบกันไปแล้วนะคะทุกคนที่น้องตุ๊กพูดมาเมื่อกี้เดี๋ยวเรามารับชม ต่อไปกันเลยนะคะทุกคนจะได้ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะไปกดไลค์กด subscribe ให้กับเจ้าของคลิปเจ้าของช่องนี้ด้วยนะคะก็ สิบเอ็ดอำเภอนะคะที่เจริญกว่าจังหวัดมีอำเภออะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะบางทีทุกคนอาจจะเป็นหนึ่งในอำเภอนั้น ไปเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีค่ะไปดูกันเลยจ้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่อง ที เอช ที ที วี Today จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ สิบเอ็ด อำเภอที่อาจเจริญกว่าตัวจังหวัด แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะนำอำเภอที่อาจจะเจริญกว่าตัวจังหวัด หรือตัวอำเภอเมืองมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร คิดต่างเห็นว่าอำเภอนี้ไม่ควรติด หรือมีอำเภอที่ควรติด แต่ไม่ได้นำเสนอ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันด้วยนะครับ สิบเอ็ด อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส อำเภอสุไหงโกลกเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดนราธิวาส มีตัวเมืองขนาดใหญ่และมีความเจริญกว่าตัวจังหวัดมาก เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคใต้ตอนล่าง โกลกในปัจจุบันมีบ้านเรือน
โอ้ภาคใต้
ร้านค้ามากมาย มีสถานบันเทิง ห้างสรรพสินค้า และผู้คนเหมือนเมืองเมืองหนึ่ง ที่นี่เป็นการผสมผสานกันระหว่างคนจีน
โอ้เจริญจริง
คนไทย และคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลาม อยู่ในพื้นที่เดียวกันมาตั้งแต่เดิม ช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองจนเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ นี่จึงเป็นลักษณะพิเศษอีกหนึ่งอย่างของเมืองนี้นะครับ
อืม สิบ
สิบ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา อำเภอหาดใหญ่เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสงขลา เป็นที่ตั้งของเทศบาลนครหาดใหญ่ ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของภาคใต้
โอ
และเป็น้เมืองที่มีชื่อเสียงในการท่องเที่ยวและเป็นศูนย์รวมของสินค้าหลักในภาคใต้ตอนล่าง หาดใหญ่มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจและสังคม มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่น เป็นศูนย์กลางการค้า การศึกษา การท่องเที่ยว และการคมนาคมขนส่งที่สำคัญของภาคใต้นะครับ
ใหญ่มากทุกคน มีตึกสูงมาก
เก้า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี อำเภอบางละมุง
ชลบุร
หรือคนส่วนใหญ่รู้จักในชื่อพัทยา
ี
ความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจของเมืองพัทยา เมืองพัทยานับได้ว่าเป็นเมืองที่มีคุณลักษณะพิเศษที่มีความแตกต่างไปจากเมืองอื่นๆในหลายๆด้าน ซึ่งถือเสมือนเป็นข้อได้เปรียบของเมืองในอันที่จะเอื้อประโยชน์ต่อการนำไปใช้เป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่น ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองการบริหาร ซึ่งเป็นจุดเด่น้เป็นอีกข้อที่ได้เปรียบของเมืองหรือศักยภาพของเมืองพัทยานั่นเอง
โอ สวยมากมุมนี้ <laughs> อำเภอศรีราชา
แปดอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี อำเภอศรีราชา หากจะพูดถึงนิคมอุตสาหกรรมที่คนไทยรู้จักชื่อแรกที่หลายคนนึกถึงก็คือ นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบัง ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี และด้วยสิ่งนี้นี่เองที่ทำให้หลายคนมีภาพจำว่าศรีราชา คือเมืองอุตสาหกรรม ซึ่งก็เป็นภาพจำที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก แต่ศรีราชาเองก็ยังมีความเจริญในด้านอื่นๆมากมาย และยังเป็นเมืองศูนย์กลางการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ และยังเป็นเมืองที่น่าเที่ยวอีกด้วยนะครับ
โอ้ สวย ตึกโคตรสูงอ่ะทุกคน <laughs>
เจ็ดอำเภอธัญบุรี
อำเภอโรกุ
จังหวัดปทุมธานี
นี่เจ้าค่ะนี่
อำเภอธัญบุรีเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดปทุมธานี มีลักษณะเป็นแนวยาวขนานไปกับคลองรังสิตประยุรศักดิ์ไปจนสุดเขตของจังหวัด
โอ้
เป็นพื้นที่ที่มีความเจริญมากกว่าอำเภอเมืองปทุมธานี เนื่องจากเป็นทางผ่านของการคมนาคมไปภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีเขตเทศบาลนครหนึ่งแห่ง เขตเทศบาลเมืองสองแห่ง และเขตเทศบาลตำบลอีกหนึ่งแห่งในพื้นที่ นับได้ว่าเป็นอำเภอที่มีความเจริญเป็นอย่างมาก
อืม
หก อำเภอคลองหลวง
อำเภอคลองหลวง
จังหวัดปทุมธานี อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เป็นอำเภอที่มีความสำคัญของจังหวัดปทุมธานี เนื่องจากในพื้นที่มีสถานที่สำคัญ และที่ตั้งองค์กรสำคัญหลายแห่ง เป็นอำเภอที่มีประชากรมากที่สุดของจังหวัด รวมถึงเป็นแหล่งงานของจังหวัดเนื่องจากมีนิคมอุตสาหกรรมตั้งอยู่ ทำให้ปัจจุบันเกิดความหนาแน่นในส่วนของบ้านจัดสรร ชุมชน และประชากร และยังเป็นเมืองปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร ที่มีย่านการค้าขาย และอุตสาหกรรมเจริญก้าวหน้าอย่างมาก
จังหวัดที่อันนี้คือเป็นอำเภอที่ลุงตุ๊กอยู่นะคะอำเภอคลองหลวงนะคะทุกคน
ห้า อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ตามลำลูกกา
อำเภอลำลูกกาเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดปทุมธานี และเป็นเขตปริมณฑลกรุงเทพมหานคร โดยในพื้นที่มีหมู่บ้านจัดสรรและชุมชนอย่างหนาแน่น ปัจจุบันมีรถไฟสายสีเขียวเปิดให้บริการอีกด้วย
อืม
นับได้ว่าเป็นอำเภอที่มีความเจริญเป็นอย่างมาก และเป็นอำเภอที่มีชื่อเสียงไม่แพ้อำเภอไหนๆของประเทศไทยอีกด้วยนะครับ
อำเภอลำลูกกาเป็นอำเภอที่ เอฟ ซี ของตุ๊กอยู่นะคะทุกคนจำได้เพราะเขาเคยส่งสั่งสั่งของกับน้องตุ๊ก
สี่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม อำเภอสามพรานเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดนครปฐม และเป็นอำเภอที่มีประชากรมากเป็นอันดับที่สองของจังหวัด
โอ
รองจากอำเภอเมืองนครปฐม
้
และเนื่องจากห่างจากกรุงเทพมหานครไปตามเส้นทาง
ไม่ใช่
ถนนเพชรเกษมประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งถือว่าใกล้มากๆ จึงเป็นอำเภอที่รองรับความเจริญจากกรุงเทพมหานครเลยก็ว่าได้ จึงทำให้อำเภอสามพรานเป็นอำเภอที่มีความเจริญในแทบทุกด้าน
มีแต่อำเภอใหญ่ๆเนาะทุกคน อำเภอ
สาม อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอหัวหิน เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทุกวันนี้หัวหินมีชื่อเสียงจากการเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตากอากาศที่สามารถเที่ยวได้ในหนึ่งวัน และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร หัวหินเมื่อก่อนนั้นก็เป็นแค่หมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านหนึ่ง มีราษฎรอาศัยอยู่ไม่มากนัก เน้นการประกอบอาชีพทางด้านการประมง แต่ต่อมาราษฎรในเขตท้องถิ่นอื่นๆอย่าง
อื ม
จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียงก็ได้อพยพเข้ามาเพื่อทำมาหากิน เลยทำให้ชุมชนเล็กๆนี้ขยายตัวใหญ่มากขึ้น และมีความเจริญมากขึ้นจนปัจจุบันมีความเจริญมากกว่าตัวจังหวัดก็ว่าได้
จอดอะ สวยมากจังหวัดนี้ <chuckles>
สอง อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก อำเภอแม่สอด ภายหลังรัฐบาลได้ประกาศให้อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ส่งผลให้แม่สอดจากเดิมเป็นแค่เมืองเล็กๆ ติดชายแดนประเทศเมียนมา กลายเป็นเมืองขนาดใหญ่ขึ้นมาทันที โดยเฉพาะเขตเทศบาลนครแม่สอด เดิมราคาที่ดินแค่ไร่ละ หนึ่งถึงสอง ล้านบาท
โอ้โห
ปัจจุบันพุ่งพรวดไปถึงไร่ละ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาท
โอ้โห
นักลงทุนจากทั่วทุกสารทิศ
ขนลุก
มองเห็นช่องทางการลงทุน ต่างหอบหิ้วกระเป๋าเงิน เข้ากว้านซื้อที่ดินสร้างโรงงาน โรงแรมกันเป็นจำนวนมาก
โอ้โห
เพราะเป็นพื้นที่ส่งเสริมการลงทุน จนทำให้แม่สอดเจริญกว่าตัวจังหวัดนั่นเองนะครับ
อืม
หนึ่ง อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว อำเภออรัญญประเทศ เป็นอำเภอชายแดนทางด้านตะวันออกของประเทศไทย มีแนวชายแดนติดต่อกับเมืองปอยเปตประเทศกัมพูชา อำเภออรัญญประเทศจึงเป็นพื้นที่ที่เป็นสถานีขนถ่ายสินค้า และเขตเศรษฐกิจพิเศษบริเวณชายแดน และหลายๆคนมองตรงกันว่าเป็นอำเภอที่มีความเจริญมากกว่าอำเภอเมืองสระแก้วนั่นเอง
อืม
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ สิบเอ็ด อำเภอที่อาจเจริญกว่าตัวจังหวัดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ คุณผู้ชมใน
โอ้โหทุกคนน้องตุ๊กอยากจะบอกเลยนะว่าหนึ่งในนั้นก็คือมีอำเภอที่น้องตุ๊กอยู่ในตอนนี้ด้วยนะคะ ทุกคนแต่ว่า เอฟ ซี ทุกคนไม่ต้องท้วงสีปากน้องตุ๊กนะคะ ว่าทำไมปากซีดจังวันนี้ เพราะวันนี้ไม่ได้ทาลิปนะคะ ทาแค่ลิปมันอย่างเดียวก็คือวัสลีนนั่นเองทุกคนเพราะว่า ปากแตกไม่ใช่ปากแตกเพราะอากาศนะคะ คือน้องตุ๊กตำประตูชนประตูนะคะ เดินไปชนประตูนะคะ ทุกคนแล้วไปเออชนชนเหลี่ยมมันนะคะ ทุกคนแล้วมันโดนตรงนี้ แล้วมันก็เจ็บ วันนี้ทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมน้องตุ๊กแบบต้องแบบงำงำปากมามาปากตลอด เพราะว่าแสบปากทุกคนเวลาพอเวลาลมลมพัดเข้ามาแล้วมันแสบๆนะคะ ไปรับชมเมื่อกี้นะคะ ทุกคนน้องตุ๊กขอบอกเลยนะคะว่า เนี่ยคือ สิบเอ็ด อำเภอที่ใหญ่กว่าจังหวัด และหนึ่งในนั้นนะคะทุกคนก็มีอำเภอคลองหลวงที่น้องตุ๊กอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ เป็นจังหวัดของปทุมนั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วก็มีลำลูกกาด้วยน้องติงเคยขี่ผ่านนะคะ คือขี่รถผ่านวันนั้นไปส่งงานกับแม่แล้วก็นาวันนะคะ ทุกคนก็คือแม่หนึ่งกับนาวันนะคะ มีหลายคนสงสัยว่าแม่หนึ่งเป็นอะไรกับน้องตุ๊กนะคะ แม่หนึ่งคือแม่บุญธรรมของน้องตุ๊กเองค่ะ ส่วนแม่แท้จริงของน้องตุ๊กนั้นก็คืออยู่ที่สปปลาวนะคะ อืม แล้วตุ๊กขอบอกเลยนะคะว่าลำลูกกาอำเภอลำลูกกานะคะ เป็นอำเภอ อ่า ที่อยู่ของ เอฟ ซี น้องตุ๊กนะคะ น้องตุ๊กจำได้เลยเพราะว่าสั่งของกับน้องตุ๊กตลอดเลยนะคะ แล้วก็อุดหนุนน้องตุ๊กตลอดเลยน้องตุ๊กก็เลยแบบจำขึ้นใจเลยนะคะ จำขึ้นใจเพราะอีกอย่างก็คืออยู่ใกล้ๆกันด้วยนะคะ ก็ โหแต่ละจังหวัดคือแบบเจริญจริงๆอ่ะทุกคนมีแต่ตึกสูงๆแล้วก็มีโรงจักรโรงงานนะคะ แต่ขอบอกเลยนะว่า แถวน้องตุ๊กอยู่อ่าที่คลองหลวงอะทุกคนอ่าแล้วก็ที่อ่าเขาเรียกว่าอะไร อำเภอคลองหลวงนะคะเออพูดผิดเป็นอำเภอคลองหลวงนะคะ แบบ ขอบอกเลยนะคะว่ามีบ้านจัดสรรที่จัดขายอะเยอะมากนะคะ ทุกคนแล้วก็ขอบอกเลยว่าที่ดินนะคะ คือแพงมากๆ ทุกคนแพงจริง ๆ ทุกคนคือ เอาจริงๆเขาบอกเลยว่าแพงมากๆนะคะ แพงจนแบบปลาล่ำปลาเหลือทุกคนเพราะว่าวันนั้นแม่หนึ่งไปซื้อที่ดินใช่ไหมคะน้องตีนก็เลยแบบว่าที่ดินแค่นี้นะแบบราคาเกือบล้าน เนี่ยตาค้างเลย <laughs> เพราะว่าแบบที่ดินแบบมันแบบไม่ได้ใหญ่มากแต่ราคาเกือบล้านทุกคนแพงมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเตงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับวิดีโอนี้อีกครั้งนะคะ ก็ วันนี้สีปากซีดๆนะคะ ก็ขอโทษด้วยเพราะว่า ปากแตกก็เลยแบบไม่อยากทาลิปแดงก็เลยแบบใส่ลิปมันแทนนะคะ สวยคือเกางามคือเกาค่ะ คนผู้งามนะคะ งามคือเกานั่นแหละ ก็เดี๋ยวเตงขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้น้องตุ๊ก reaction คลิปแบบไหนนะคะ ก็สามารถส่งลิงก์หรือว่าส่งลิงก์มาที่อ่าไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเต้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย